สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เรามาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เราพาทุกคนมาอยู่ที่สนามบินดอนเมือง ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศในช่วงบ่ายวันนี้อาจจะอึมครึมหน่อย แล้วก็มีฝนตกลงมาครับ แต่ว่าก็มีเรื่องน่าตื่นเต้น เพราะว่าสายการบินไทยแอร์เอเชียครับที่เราคุ้นเคยกันดี ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.เนี่ยเขาเปิดตัวเครื่องบินลายใหม่นะครับของไทยแอร์เอเชียนะครับ โดยเป็นเครื่องบินที่มีการตกแต่งลวดลายให้มีสีสันสวยงามครับ แล้วก็สื่อถึงการประชาสัมพันธ์การโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ภายใต้แนวคิด Amazing Thailand Amazing New Chapters ครับ ซึ่งก็เป็นแคมเปญหลักของทางททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในช่วงเวลานี้ และแน่นอนว่าก็จะมีการทำลวดลายที่สื่อถึงความหมายต่างๆเหล่านี้นะครับ ทั้งภายนอกเครื่องบินที่เราได้ชมกันไปแล้วครับ รวมถึงภายในเครื่องบินด้วยภายในห้องโดยสารเนี่ยก็มีการตกแต่งที่สื่อถึงสถานที่สวยงามของประเทศไทย หรือสิ่งที่น่าสนใจต่างๆครับที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินครับ เรื่องวัฒนธรรมเอกลักษณ์ความเป็นไทยต่างๆ อย่างที่เห็นว่าจะมีการตกแต่งทั้งบริเวณที่เก็บกระเป๋าเหนือศีรษะนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของที่นั่ง ก็จะมีภาพทั้งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ภาพที่สื่อถึงอาหารการกินของเรานะครับ แล้วก็วัฒนธรรมที่ดีของประเทศไทยที่จะพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางจากทั่วโลกนะครับ ซึ่งสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยได้มีการทำเครื่องบินลวดลายพิเศษนะครับ ที่คอยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมาหลายลำแล้วนะครับ และนี่ก็คือลำล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยในงานแถลงข่าวเปิดตัวนั้นมีคุณยุทธศักดิ์สุภสรนะครับ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยร่วมแถลงข่าวด้วยบนเครื่องบินเลยครับ จะเป็นอย่างไรลองไปฟังบางช่วงกันครับ
ตอกย้ำนะครับนโยบายรัฐบาลในเรื่องของ New Chapter หรือการพลิกโฉมนะครับซึ่งเราก็ทำเป็นโปรโมเรียกนะครับเป็นแคมเปญ communication campaign ของเรานะครับ โดยเราจะมีการ paint เครื่องบินจำนวนสองลำด้วยกันนะครับลำที่หนึ่งคือลำที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับลวดลายข้างนอกนะครับจะเน้นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ เอ็น เอฟ ที ไม่ใช่ Non Fungible Token นะครับอย่างที่เรารู้จักกันแต่ว่า N มาจากคำว่า Nature นะครับเราให้ Nature to keep นะครับเอ่อ F มาจากคำว่า food นะครับก็คือให้ไป explore ความหลากหลายของวัฒนธรรมการกินของประเทศไทยนะครับและสุดท้ายก็คือในเรื่องของ T ก็คือ Thainess ให้มา discover สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นความงดงามทางวัฒนธรรมที่จะเข้ากับพฤติกรรมเดินทางท่องเที่ยวให้ค้นหาตัวเองให้ค้นพบตัวเองนะครับให้เดินทางมาประเทศไทยเพื่อที่จะนะครับทำให้การเดินทางครั้งใหม่หลังจากการโควิดนั้นเป็น meaningful travel นะครับ
รวมถึงคุณสันติสุขคล่องใช้ยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียก็ร่วมแถลงข่าวถึงการทำลวดลายพิเศษบนเครื่องบินด้วยนะครับ ลองไปฟังบางช่วงกันครับ
เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีเพราะเครื่องจะเริ่มออกเดินทางไปโชว์โฉมให้กับทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับ เราไล่เปิดเที่ยวบินหมดแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือได้รับใช้ได้สนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานซึ่งมีคุณูปการต่อประเทศเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้โอกาสที่เราได้รับรับใช้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้รับใช้ประเทศชาตินะครับไทยแอร์เอเชียก็มีความยินดีนะครับ เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องแรกนะครับ นี่เป็นเครื่องที่ ห้า แล้วท่านท่านผู้ว่าได้เรียนนะครับ ตั้งแต่สุพรรณหงษ์เรามีเรื่องยักษ์คิ้วนะครับ ที่เราประกวดลายออกแบบ เรามีสีสันธารา ล่าสุดเรามีผ้าไทยนะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้ก็คือ Amazing New Chapters นะครับ ก็ลวดลายสวยงามนะครับ แล้วก็น่าตื่นเต้นนะครับ ผมก็มีหน้าที่จะเอาเครื่องลำนี้ไปบินให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
และนี่ก็คือเรื่องราวของเครื่องบิน Airbus A สามสองศูนย์ ของสายการบินไทยแอร์เอเชียครับ ที่มีการทำลวดลายพิเศษลายใหม่ Amazing New Chapters ที่พร้อมจะให้บริการผู้โดยสารครับ และก็ขณะเดียวกันนั้นก็โปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปด้วยในพร้อมๆกัน เมื่อทำการบินไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆของสายการบินไทยแอร์เอเชียทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ